ตอนงวดนี้กะเลขธูปนี่มื้อนี้มาแล้วสิยกมือให้สิบ่เว้า เพราะว่าธูปงวดก่อนเนี่ยผมก็ยกมือให้อย่างสี่เนาะ แล้วก็เอ้ย360เนาะแล้วผมก็เลยไปบอกว่า เนี่ย เป็นนี่เด้อ ก็จะเป็น90แล้วแตะบุญวาสนา ผมจะว่าเขียนให้ งวดนี้ก็สิยกมือให้คือเก่าเลขธูปอ่ะครับบัดที่นี่ เลขนะครับ1 ธันวาเลขกับมีเขามีหลุดเนาะครับเนาะ กะให้เป็นแค่แนวทางชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ใช้สติวิจารณญาณ นะครับเนาะ กะคือยังคนถามมาถามมึงรู้มึงก็ว่าซื้อเองนะครับเพราะต้องตอบว่าเขาก็บ่ฮู้ว่าเลขสิออกหยังคันฮู้ปานนั้นนี่โอ้ยขี่เครื่องบินมาสำนักพุ่นแล้วครับ ก็เลขกับเขามากกว่าหน้านี้ที่มันเป็นกระแสกับ8งวดติดเนาะที่มันดังๆนะครับ หลายคนก็อาจจะเห็นบ้างบ่เห็นบ้างอาจจะถึงน้ำบ้างหรือบางคนอาจจะไม่เห็นงวดที่มันหลุดเลยก็คืองวดที่9งวดที่ว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์ งวดนั้นก็หลุดนะครับ คนด่าเท่าทุกมือนี่แหละ เข้ามา8งวดนี่ตอนเขาคนก็ย่องอยู่หลุดปั๊บเป็นหมาเลยเช่นงวดเมื่อกี้ก็เขารูดศูนย์กลับไปกลับหัวถูกเขาเนาะงวดนี้1 ธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9มักเก้าหยังเอาได้เมดมักเก้าหยังก็จับมาใส่ได้เมดส่วนตัวอาจารย์เนี่ยอาจารย์มัก93 98 38แล้วก็91เลขผมจะมีอยู่4คู่นะครับบ่หลาย93 98 38แล้วก็91สามตัวจะมี938กับ193ผู้ใดบ่ทันก็ไปท้ายมองลอตเตอรี่ได้ครับเขามีทุกเจ้าเลย ถ้าตัวที่มักที่สุดนี่คือ93กับ91เขาเอาร่วมกันเลย193จังซี่ ผมจะเป็นตัวที่ผมมักที่สุดผู้ลางคนมามัก95มักหยังได้บ่ได้เหมือนเด้อครับว่าจะติดเก้าเพราะเลขรูดเลขวิ่งเรานี่สถิติเราดีเช่น10งวดเราหลุดแค่งวดเดียวก็คือ1 พฤศจิกายนเป็นงวดที่ว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้บ่กล้าว่าล้านเนื้อ500,000พอเด้อ เห็นแล้วไปเปิด TikTok เห็นงวดนั่น0 ล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอนแม่ว่ะจังบ่มาบัดที่นี่โอ้อยากอายคนว่าซั่นครับมันดังหลายงวดที่ว่า080ยังนะครับมันดังโพดแต่ก่อนหน้านั้นที่ดังก็คือว่ามันเข้ามา8งวดงวดที่ดังที่สุดก็คงจะเป็น02กับ46ที่ซุมผมพากันเต้นแรงเต้นกายอยู่หั่น46นี่มีแต่ผู้ถือหลายล้าน แม่เรา95ปีก็ถือล้านสามบ่แม่นว่าพี่อ๋อ ล้านสามเราเอาเงินมาใส่มือให้หามือแล้วเอาแม่คือให้หลายแท้แม่ถือล้านสาม งวดนั้นผู้เฒ่าถือเลข ครับแล้วการงวด46มันมีคนถือรางวัลที่หนึ่งอยู่สารคาม มันก็เลยดังครับครับ พองวดที่เก้าบัดนี้ก็เป็น1 พฤศจิกายนผมก็0 ล้านเปอร์เซ็นต์ผมก็วางนี่แล้วบัดนี้ แม่เลขออกแล้วมีจัดว่ะ ยายอันหนึ่งกับพ่อใหญ่หนึ่งมาเม่นเลยศูนย์พ่อมึงบ่ ถืกเต็มๆครับถืกด่านะครับก็คือว่าแหละเลขก็มีเขามีหลุดแหละจะให้ถืกตลอดก็เป็นไปบ่ได้แต่ขนาดมันหลุดแล้ว ยังไม่เลิกอั้นอยู่มั้ง193นี่ตัวตรงนี่หาแทบบ่ได้เลยลอตเตอรี่ครับเนี่ย ตอนงวดนี้ก็เลขธูปนี่มื้อนี้มาแล้วสิยกมือให้สิบ่เว้า เพราะว่าธูปงวดก่อนเนี่ยผมก็ยกมือให้อย่างซี่เนาะ แล้วก็เอ้ย360เนาะแล้วผมก็เลยไปบอกว่าเนี่ยเป็นนี่เด้อ ก็จะเป็น90แล้วตะบุญวาสนาผมจะว่าเขียนให้ งวดนี้ก็สิยกมือให้คือเก่าเลขธูปอ่ะทองเด้อทองเด้อ เห็นปะ เลขธูปมันตรงกันเนี่ย เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ ส่วนตัวสุดท้ายนี่ไปสิกลับหัวบ่กลับหัวนี่แล้วแต่นะครับเด้อถ้าอาจารย์ไม่อยากให้กลับดอกอยากให้มาตรง เอาใหม่บ่เอาใหม่บ่ เลขบังเอิญเลขธูปนี่มาตรงกันกับเลขชุดเน้นของผม หูอยู่ตัวใดมันตรงกันผมฝันเห็นหมูซื้อกุ้งว่าหมูนี่เป็นหมูตอนประถม ผมเคยเอิ่นมันบักกุ้งเน่านะมันแปลว่าหยังล่ะกุ้งเน่า91ผมก็เลยตื่นเช้าขึ้นมาเว้าให้แม่กับครอบครัวฟังอ้ายฝันเห็นบักกุ้งอ้ายสิซื้อ91เอาก็สิซื้อ91เอากับกุ้งเน่าเด้ซั่นเนาะ เป็นไรว่า แล้วมื้อบางเช้านี่ฝันเห็นงูเห่า ออกลูกพร้อมว่าอยู่เฮียนแม่แต่ผมบ่ฮู้ว่ามันแปลว่าหยังแต่งูนี่ก็สิบ่เก่าบ่งูใหญ่ ครับเห็นงูเห่า ครับ มันเลยที่ยายบ่ ยายบ่มีบ้านเลขที่ <laughs> ยายอยู่น้ำปูอยู่น้ำ166นี่ งานเอาอีกแล้วนี่ เตะเขาแต่เลขเงี้ยไอ้เลขเจ้าของเนี่ย เหมือนงวดนั้นบ่0 ล้านเปอร์เซ็นต์บ่ฝันว่าไม่คู่หัวหายกับเตะเขาศูนย์ แต่ว่าก็งวดนี้ถ้าชอบที่สุดเลยก็คงเป็น91กับ93ผมก็เลยเอาร่วมกันเป็น193แล้วถ้าใครได้ดูในเพจมันเป็นเลขบ้านใหม่ผม193หมู่8นะจะมาอยู่ในชุดนี้เหมือนเก้านี่ก็เอา500,000%บ่ครับอยากว่าล้านก็บ่กล้าว่าดอก500,000 9 2 ล้านเปอร์เซ็นต์บ่ให้กี่ถึงได้ครับ คือยังงวดก่อนแต่งวดก่อนนี่ก็ถือได้ว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ศูนย์เท่ากับกลับมาอยู่ บ่แม่นหายลิบไปเลยครับ จะ จังหวดนี้ผมคิดว่าผม มั่นใจมีความรู้สึกดีกว่าทุกงวดเพราะงวดที่มันดังมากมันกดดันเฮาบ่ได้มานั่งสำบายจังซี่เด้ตอนมันดังน่ะพูดแล้วคนแย่กันว่าซั่นแต่งวดนี้ก็ปูได้คัดคนแล้วเหลือแต่เฮาถือเลขจักถือบ่ถึงเฮาก็มาคือเก่าเฮาศรัทธาเฮายังมีความหวังแม่นบ่ล่ะครับย้อนเฮาลำบากแล้วเฮาเลยอยากเหมิดหนี้แม่นบ่ล่ะก็อาจารย์อวยพรให้ถึงรางวัลที่1เหมิดหนี้เด้อ แต่ของเฮาก็ถือมาแล้วตั้งแต่1 กรกฎาคมนี้เป็นงวดแรกของเรางวดนั้นผมให้ถ้าใครติดตาม605เลขออกงวดนั้น605 3ตัวตรง แล้วก็ยาวเลยงวด16 กรกฎาคมผมก็ให้30แล้วมาดังๆนี่ก็มา1 ตุลาจังซี่ที่มันดังมี02มี46มี64ที่มันดังเรียงกันเลยแล้วก็เป็นงวด446ที่ดังที่สุด แล้วก็มาบัก0 ล้านเปอร์เซ็นต์นี่ล่ะมีจัดมันออก951งวดนั้น อยากกะล่าง63เรียบร้อยเลยสำนักอาจารย์นอตตี้แต่งวดเมื่อกี้ดีศูนย์ช่วยชีวิต ยังมีศูนย์อยู่แล้วก็ธูปเรายังแต่ธูปผมไม่ได้เขียนให้เพราะผมยกในคลิปว่าผู้ใดเห็นก็จังแต่ว่ามีบุญครับ ส่วนตัวก็บ่ได้เขียนให้แต่ว่ากับเขารูดศูนย์อยู่ตั้งงวดนี้ผู้ใดว่ามัก95ได้บ่มันได้เหมือนเพราะว่าในธูปนี่เขาไปตัดเลนได้ เขาไปตัดเลนได้ เลขก็จะมีอยู่อย่างนี้แหละมีเลขธูปกับเลขตัวเองแต่ว่างวดนี้เลขจะน้อยลงเพราะว่าเลขธูปมันดันมาตรงกับ เลขชุดตัวเอง ซึ่งตรงแล้วปูว่ามีเก้ามันก็ต้องมีเหมือนงวดก่อนผมบอกพี่อ๋อว่าจุดธูปได้360เนาะปู่บอกว่ามีศูนย์เห็นไหม แต่งวดนี้ เราต้องกลับหัว61ไหมนี่ <laughs> ไม่ผมกลับเองส่วนตัวผมจะกลับเอง ครับพิจารณาเอา นั่นแหละครับมีใครติดถามอย่างบ่ แต่ว่าจำคำไว้ว่าเลขมีอยู่4คู่ห้ามตัดออก เพราะทุกเข้าอาศัยดวงอาจารย์ แต่ผู้ลังคนนี่มักไปตัดออกเช่นงวดที่ผมให้เขานี่ก็ไปเอาออกเลขมันจังออกบัดนี้นี่เขาซื้อเหมือนไปก่อนจัก5 บาทก็ได้แล้วเขาตัวใดมาเขาจังมาใส่เพิ่มเอา คันเขาตัดตัวใดออกมันออกตัวนั่นล่ะงวดที่ดังๆเช่นงวดนั้นมี49 46ผู้ลังคนตัด46ออกเพราะว่าวันออกแล้ว มันจังออก446บัดนี้อย่าซื้อว่ะ งวดนั้นทุกผมได้หลายเด้ครับจะคือยังว่าเลขมีเข้ามีหลุดนะครับย้ำอีกครั้งเป็นแค่แนวทางอาจารย์ไม่รู้เลยว่าออกตัวไหนอัน TikTok มันช่องปลอมมันมักเอาไปลงไหนคนด่า คนกระดาเด้ถ้ามึงรู้ไม่บอกโคตรพ่อโคตรแม่มึงซื้อรวยเองเหมือนเด้โคตรพ่อโคตรแม่ขามานะครับหลังๆบ่รู้นะครับแต่ผมสิหูอยู่ว่าเลขออกกี่หยังนี่วันที่1ตอนบ่าย 4 โมงน่ะผมหูแน่นอนว่าออกกี่หยัง รู้ทุกคน รู้รางวัลที่1 6ตัวเลย อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะเปิดโชว์เปิดลาภให้ผู้ใดจะถ่ายรูปก็จังถ่ายเนาะ อ่ะเดี๋ยวพาไหว้ปู่กันเนาะครับเนาะ พนมมือ ตั้งนะโมพร้อมกัน3จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามอาจารย์กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่แล้วก็ขอเอาพรของเจ้าของเด้อ